นายหนีไม่พ้นหรอก ยาเม็ดกินหัวใจนี่คือส่วนผสมของสารพิษและภูตผีปีศาจบนโลก ใครก็ตามที่สัมผัสมันจะตาย แม้แต่ฉันก็เสียแขนไป มันคุ้มแล้วที่ล้างแค้นให้กับจางซานได้
เป็นนายนี่เอง ยังมีของอีกเหรอ
ไอเวน รับคำสั่งลอบสังหารเป็นการส่วนตัวอีกแล้ว ฉันบอกไปก่อนหน้านี้แล้ว สืบให้เรียบร้อยก่อนลอบสังหาร ถ้าเป้าหมายไม่ใช่คนเลว อย่าลงมือ นายไม่มีวิธีลับไว้หลบหนีหรอ เร็วๆเข้า หลังหวัง นายหนุ่มกว่าฉัน องค์กรยังต้องพึ่งพานายในอนาคต เร็วๆเข้า ฉันจะถ่วงเวลาไว้ให้
น่าสนใจ คนคนนี้ไม่ได้กระจอก คิดจะหนีเหรอ ไสหัวไปซะ ระเบิดขนาดเล็กเหรอ
ตราบใดที่ฉันเตรียมตัวมาดี ฉันสามารถฆ่าใครก็ตามยกเว้นสิบอันดับแรกบนบัญชีหมิง ไอ้หนุ่ม ฉันขอโทษ
จริงเหรอ
สัตว์ประหลาด
เกราะนี่กันไม่อยู่หรอก วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ